สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ
ครับและนี่ก็คืองานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับปรบมือดังๆหน่อยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่า เป็นพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการครับเหมือนเสียงพลุด้านหลังของเราเลยนะ
ตีห้าเลยแต่ว่าทุกท่านคะสำหรับงานเทศกาลไหว้พระนอนหนึ่งพันปีในครั้งนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมากราบสักการะบูชาพระนอน
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย ปี เพราะว่าที่นี่นะคะภายในวัดค่ะเราก็จะมีนะคะการที่มีเป็นพระนอนหินทรายค่ะซึ่งอายุนานที่สุดแล้วก็
ครับ
โกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกับผมนายชัยนันท์แสงทองวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาในนามคณะผู้จัดงาน พี่น้องประชาชนตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ รัฐบาลมีนโยบายในการใช้ มิติทางศิลปะวัฒนธรรมมาส่งเสริมให้เกิดเป็นมูลค่าและคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคม ศิลปะวัฒนธรรมที่มีอยู่มากมายหลากหลายในชุมชนซึ่งมีรากฐานทางวัฒนธรรมประยุกต์ใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมเพื่อกระตุ้นการสร้างคุณค่ามูลค่าทางสังคมเศรษฐกิจและสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนและประเทศโดยอาศัยความร่วมมือและการบูรณาการของชุมชนท้องถิ่นและเครือข่ายเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงาน จังหวัดนครราชสีมาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับวัดธรรมจักรเสมารามอำเภอสูงเนินหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษา ได้กำหนดจัดงานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีสักการะพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนหินทรายซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญในสมัยทวารวดี ส่งเสริมการท่องเที่ยว เมืองวัฒนธรรม อารยธรรมของโบราณ โดยนำทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นทั้งภูมิสังคม ภูมิปัญญา และภูมิทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นมาต่อยอด ให้เกิดคุณค่าและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมงานศิลปวัฒนธรรม เทศกาลประเพณี และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมชน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น การจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัด กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยขบวนอัญเชิญบายศรี อัญเชิญผ้าห่มพระนอน การรำถวายบูชาพระนอนของสตรีชาวอำเภอเมืองอำเภอสูง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน พิธีบวงสรวง พิธีสงฆ์ พิธีห่มพระนอน พิธีเปิดงาน การเสวนาวิชาการ การประกวดภาพ การประกวดอาหารส่งงานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญครับ
นายวิจิตร กิจวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสี่เขตนะคะ นางสาวณัฐจิราอิ่มวิเศษ นายอาทิตย์หวังศุภกิจโกศล นายนิกรสมกลาง นายศิรสิทธิ์เลิศด้วยราบ นายเดชฤทธิ์ฉิดฉายในอำเภอสูงเนิน นายรักชาติเกศวัฒนศักดิ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายชยนันท์แสงทอง วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา นายทศพรศรีสมาน ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมา นางเอ็มออนศรีกงพาน สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครราชสีมา ค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ เข้ามาแล้วก็ประทับใจเลยนะคะ เห็นนางรำเมื่อกี้ทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดบอกว่ามีกว่า ห้าร้อย คนนะคะ ก็เชื่อเลยว่าทุกท่านนะคะ ก็เคารพสักการะแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ที่จะทำให้งานเทศกาลไหว้พระนอนนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะขอเล่าสักนิดนึงนะคะ ก่อนก่อน ก่อนที่ท่านทุกท่านอาจจะได้มาต้อนรับนายกบ้างแล้วนะคะ แต่ขอเล่านิดนึงว่าก่อนท่านนายกจะเดินทางมาเนี่ยเราได้ทำงานกันอย่างหนักนะคะ โดยสสเมนะคะณัฐจิราอิ่มวิเศษสสในพื้นที่นี้นะคะ ก็ได้เข้ามาปรึกษาที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะว่าในพื้นที่เนี่ยมีพระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพบูชา ซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเนี่ย ตอนนี้เนี่ยบางช่วงเนี่ยมีน้ำท่วมจะทำอย่างไรดี แล้วก็อยากให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สสเมก็ได้มาปรึกษา ดังนั้นเนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้นำเรียนท่านนายก ก็จึงเป็นที่มาที่ท่านนายกได้มาเยี่ยมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ได้กรุณามาเยี่ยม แล้วก็ได้ให้งบประมาณนะคะ มาซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคาหรือว่าในส่วนของรอบๆบริเวณของพระนอนนะคะ เพื่อไม่ให้มีน้ำท่วม แล้วก็ไม่ให้เกิดการสึกกร่อนกัดกร่อนของพระนอนนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้ทุกท่านนะคะตบมือเป็นกำลังใจให้สสเมเราด้วยนะคะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะดิฉันยังขอชื่นชมต่อความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมแรงร่วมใจกันของส่วนราชการสถานศึกษา รวมถึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการจัดงานทุกฝ่ายนะคะในการจัดงานครั้งนี้ที่จะร่วมกันอนุรักษ์และก็รักษาสืบสานประเพณีในการสักการะพระนอนนะคะหรือว่าพระพุทธไสยญาติซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวสูงเนินและชาวจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ แล้วก็อยากให้มีการจัดประเพณีอย่างนี้ยิ่งใหญ่แล้วก็สืบทอดประเพณีนี้ให้เป็นประจำทุกปีคงอยู่สืบไปค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะดิฉันขอเปิดงานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอให้การจัดงานในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบังเกิดผลดีสำเร็จลุล่วงบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะทุกท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดเชิญสัญลักษณ์ในลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทุกท่านถอยหลังสักครู่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
พร้อมกันครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ
ครับและนี่ก็คืองานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับปรบมือดังๆหน่อยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่า เป็นพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการครับผมเสียงพลุด้านหลังของเรานะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตฟังเสียงพลุก่อนเพราะว่าไม่ได้เสียงของพวกเราสองคนแล้วตอนนี้
โอ้โห
เอาปรบมือนะครับปรบมืออีกครับผมปรบมืออีกครับ
สุดยอดมากๆและนี่คือการร่วมมือนะคะ จากหลากหลายภาคส่วนเลยค่ะ
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากครับ โอเคครับผมด้านหน้าได้ยิน
ของดีบ้านฉันประจำอำเภอสูงเนินอีกเช่นเดียวกันทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีค่ะ
ระลึกนะครับสำหรับพิธีเปิดงานในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่บอกครับได้รับเกียรตินะครับจากประธานและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ในจังหวัดนะครับผมรวมไปถึง